แควกแควก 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 จะถอยหลังไปไหนอะลูก แควกแควก ไม่คานเนอะแต่ถอยหลังเนอะถอยหลังได้ แควกแควก แควกแควก ขำมากขนาดนั้นเลยเหรอแควกแควก แควกแควก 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 แควกแควกตอนหนูจะถอยหลังไปไหนอะลูกเนอะหนูจะถอยหลังไปไหน หนูไม่คานนะหนูถอยหลังนะแควกแควก แควกแควก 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 ขำมากเลยเหรอแควกแควก แควกแควก แควกแควก ขำขนาดนั้นเลยเหรอแควกแควก แควกแควก